ลูกสุดท้าย อืมมาแล้วจ้ะทุกคนมากิน ตำซั่วนำกันจ้ะ ตำซั่วทะเลกลับมาฮอดบ้าน ทุ่มกว่านะคะ มานั่งโอ้โหร่างกายไม่ไหว สาฟาดยาพารา ฟาดยาแก้ปวดไปสามเม็ดเลยพี่น้องสองเม็ดเอาไม่อยู่ ออกฤทธิ์ช้าโพด จัดยาพารา ยาแก้ปวดไปสามเม็ดทุกสี่ชั่วโมงนะไม่งั้นตื่นตอนเช้าลุกไม่ขึ้นเลย ตำซั่วค่ะขนมจีน ข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้นสาแซ่น้ำนะคะให้มันแบบ อันนี้เนาะเมื่อสั่นเวลาเอามาตำนี่มันดูดเอาน้ำไอ้นี่ไปหมดเลย น้ำส้มตำไปหมด กินตำซั่ว ร่างกายอีฉัน จะอยู่ถึงสิ้นปีไหมร่างกายจะพัง ตำทะเลค่ะตำทะเล นี่ค่ะทะเลเป็นทะเลแบบ แช่แข็งนะคะทุกคนสาลวกอันนี้เขาลวกสุกแล้วนะคะพร้อมกินเลยก็ละลาย ละลายนะละลายแล้วอุ่นแล้ว แบบ ก็จะมี ปลาหมึก หอยแมลงภู่นะคะทุกคน หอยแมลงภู่แกะแล้วแล้วก็มีกุ้ง สะดวกสบาย โอ้ตาตาลายมือบ่ไหวไข่แตกเลยพี่น้องไปทำงานสองมือ มือนี้มือที่สอง สาไปทำงานวันนี้วันที่สองนะทุกคน ฟาดลงไป ปลาหมึก อืม เอเวน เอฟ you want squid ไปใส่ละลูกข่อยไปเล่นใส่ ไปเล่นข้างนอกกับหมู่จังใดบู๊อันไม่ขูดหน้าเป็นแผลบาดไปหมด You want some squid?
Uh, sure.
Uh, squid.
Thank you.
Wash hand หรือยังนี่ play come home นะ
Yeah.
นะคะ กิน กินจะได้มีแรง ไม่กินก็ไม่มีแรงสู้ อยากแต่น้ำ ก่อน อืมหอม หอมนัวหอมปลาแดก แค่นี้ค่ะพอไม่ต้องชิม ก็น่าจะอร่อยอยู่ละ จะเป็นลมแล้วค่ะ นอน ฉันจะเป็นลม น้ำ โอ้ จ้า ตำทะเล ตำซั่วทะเล นี่จ้า